หุ้นกู้บริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชน) นะครับ ออกหุ้นกู้อายุ สี่ ปี เจ็ด ปี แล้วก็ สิบ ปีนะครับ เป็นหุ้นชุดหุ้นกู้ สาม ชุดนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับหุ้นกู้คือ A บวกนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าบ้านปู จำกัด (มหาชนนะครับทำ เกี่ยวกับนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานนะครับ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ บริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุก หก เดือน เสนอขายกับประชาชนทั่วไปนะครับ ผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันสามารถลงทุนได้นะ ใครที่เล็งบ้านปูอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วเปิดเผยอัตราดอกเบี้ยมาแล้วนะครับ หุ้นกู้ดังกล่าวแบ่งออกเป็น สาม ชุดด้วยกันนะครับ หุ้นกู้ชุดที่หนึ่ง อายุ สี่ ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า อัตราดอกเบี้ย สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หุ้นกู้ชุดที่สอง อายุ เจ็ด ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสอง อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่สาม อายุ สิบ ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ยิ่งถือมากอัตราดอกเบี้ยยิ่งสูงนะ โดยหุ้นกู้ตัวเนี้ยเป็น A บวกด้วยนะครับ บ้านปูทำอะไรนะครับ บ้านปูก็ประกอบธุรกิจแหล่งพลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจถ่านหินนะครับ ที่มีกำลังผลิต สามสิบหก ล้านตันนะครับ ปริมาณถ่าน ถ่านหินสำรอง หกร้อยเจ็ดสิบหกจุดสอง ล้านตันนะครับ หรือธุรกิจก๊าซธรรมชาตินะครับ ผลิตก๊าซนะ เจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุต เทียบเท่าก๊าซธรรมชาติต่อวันนะครับ ปริมาณก๊าซสำรอง สี่จุดสอง ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต เทียบเท่าก๊าซธรรมชาตินะครับ หรือธุรกิจการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ กำลังการผลิตทั้งหมด สี่พันสี่สิบสาม เมกะวัตต์เทียบเท่านะครับ หรือธุรกิจเทคโนโลยีพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาและทุ่นลอยน้ำนะครับ กำลังการผลิตทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เมกะวัตต์ ธุรกิจจัดเก็บพลังงานนะครับ กำลังผลิตทั้งหมด หนึ่ง กิกะวัตต์ต่อชั่วโมง ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าให้บริการรถตุ๊กๆไฟฟ้าสาธารณะนะครับ สองพันหนึ่งร้อย คนต่อวัน บริหารยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อย คัน ธุรกิจเมืองอัจฉริยะพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ยี่สิบ โครงการ ก็คือธุรกิจ แบบครบวงจรเลยนะครับ ธุรกิจเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่า นี่ดูในเว็บไซต์เขาสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับของตัวเว็บไซต์ บ้านปู ดอท คอม นะครับ นะครับรายละเอียดต่างๆนี่เห็นไหมธุรกิจครบวงจรเลยนะครับพลังงานลม นะครับโรงไฟฟ้า นะครับพลังงานโซลาร์เซลล์เห็นไหมมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ นะครับหรือรถ อี วี อ่ะนะครับนี่รถไฟฟ้า สาธารณะให้บริการนะครับ เห็นไหม ค่อนข้างครบวงจรนะครับใน เรื่องเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า เรามาดูวิสัยทัศน์กันนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปหุ้นกู้นะครับวิสัยทัศน์เป็นผู้นำด้านพลังงานแห่งเอเชียที่มุ่งเน้น มุ่งมั่นการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีและความยั่งยืนนะครับพันธกิจ มุ่งสร้างคุณค่าอย่างยั่งยืนและความไว้วางใจกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับด้วยความรับผิดชอบต่อโลกและสังคมขับเคลื่อนการพัฒนาผสานนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนทางพลังงานอย่างครบวงจรด้วยเทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบ เพิ่มความแข็งแกร่งของนวัตกรรมองค์กรอย่างเป็นเลิศ ในการดำเนินงานและยึดมั่นในอุดมการณ์ของบ้านปูในการเป็นองค์กรที่มีความซื่อสัตย์ เป็นมืออาชีพและธรรม ธรรมาภิบาลนั่นเองนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นกู้นะครับและร่างสื่อชี้ชวนบริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชนเสนอขายหุ้นกู้ทั้งหมดสามชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งอย่างที่กล่าวกันไว้แล้วนะครับอายุสี่ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดสองหก ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกหกเดือนตลอดอายุหุ้นกู้จำนวนไม่เกินห้าล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาทนะครับ หุ้นกู้ชุดที่สองครบกำหนดไถ่ถอนสองห้าเจ็ดสองอายุเจ็ดปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดแปด ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกหกเดือนตลอดอายุหุ้นกู้จำนวนไม่เกินสองล้านห้าแสนหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพันห้าร้อย ล้านบาท หุ้นกู้ชุดที่สามครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าเจ็ดสองเอ่อเจ็ด เจ็ดห้าไม่ใช่เจ็ดสอง สองห้าเจ็ดห้าอายุสิบปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สี่จุดสอง ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกหกเดือนตลอดอายุหุ้นกู้จำนวนไม่เกิน สามพันห้า เอ่อ สามล้านห้าแสนหน่วยนะครับคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สามพันห้าร้อย ล้านบาท โดยเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อกันได้นะครับหรือผู้ลงทุนสถาบัน นะครับ หุ้นกู้เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือไม่ด้อยสิทธิ์ไม่ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้มีมูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทและราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทหุ้นกู้ที่เสนอขายมีจำนวนไม่เกินหก ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หกพัน ล้านบาท และมีหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมไม่เกินสี่ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สี่พัน ล้านบาท รวมหุ้นกู้ที่เสนอขายทั้งสิ้น สิบล้านหน่วยนะครับ คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั่นเอง โดยโครงการอยู่ภายใต้โครงการออกตราสารหนี้ปี สองห้าหกสี่ วงเงิน เก้าหมื่น ล้านบาทนะครับ ของบริษัท บ้านปู จำกัด (มหาชน โครงการที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกสี่ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ A บวก แนวโน้มอันดับเครดิต บริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกห้า โดยผู้ออกหุ้นกู้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ซึ่งรวมถึงธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ในฐานะหน่วยงานขาย ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก และวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกห้า นะครับ ที่จะถึงนี้นี่เอง คำเตือนก่อนการตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสาร ผู้ออกหุ้นกู้และเงื่อนไขของหุ้นกู้ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสาร ของหุ้นกู้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์หรือตลาดหลักทรัพย์หรือคณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาด หลักทรัพย์ แนะนำให้ลงทุนในหุ้นกู้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของหุ้นกู้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้อง ของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นกู้และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นกู้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นความรับผิดชอบของผู้ออกผู้เสนอขายหุ้นกู้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นกู้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือหุ้นกู้ที่ได้ซื้อหุ้นกู้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นหุ้นกู้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับมีสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ออกหุ้นกู้หรือเจ้าของหุ้นกู้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปี สองห้าสามห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นกู้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกินสองปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นกู้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ทั้งนี้การเสนอขายหุ้นกู้จะกระทำได้ก็ต่อเมื่อแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นกู้และร่างสื่อชี้ชวนได้ยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์มีผลใช้บังคับและจะกระทำโดยการส่งหรือแจกจ่ายหนังสือชี้ชวนให้แก่ผู้ลงทุน บุคคลทั่วไปสามารถขอตรวจสอบหรือขอสำเนารายละเอียดเกี่ยวกับการเสนอขายหุ้นกู้และหนังสือชี้ชวนนี้ได้นะครับคำเตือนผู้ลงทุนโปรดความทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกประเภทและก็ทุกครั้งด้วยนะครับ